ผมเป็นหมอดูทางจิตหมอดูตาทิพย์ คุณผู้ชมสามารถนัดเวลาดูดวงกับได้ที่ Line @POPATAS 2021 นะครับ วิธีการดูดวงกับผมก็คือนัดเวลากัน แล้วก็ดู 25 นาที 4 คำถาม คำถามยอดฮิตก็ ทำอะไรแล้วรวย อยู่ที่ไหนแล้วรวย จะรวยเมื่อไหร่ จะมีคู่แท้ไหม จะหมดหนี้หมดสินเมื่อไหร่ <coughs> อะไรประมาณนี้ครับ หรือปัญหาครอบครัวอยากจะหาวิธีแก้ หรือปัญหาด้านการเมืองก็ได้ ด้านเศรษฐกิจ สังคม ปัญหาลูกหลาน ปัญหาแม้กระทั่งเรื่องของสุขภาพก็ได้ คุณผู้ชมสามารถถามได้ทุกอย่างนะครับ อยากจะบอกว่าการดูดวงไม่ใช่เรื่องของความงมงาย แต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล คุณผู้ชมต้องมีความศรัทธา แล้วก็ดูดวง แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะลองเพื่อการดูดวง แม่นไม่แม่น ไม่มั่นใจ แล้วก็ไม่เชื่อมั่น อย่าดูนะครับ มันสิ้นเปลือง แล้ววิธีการดูดวงของผมก็คือจะไม่ใช้วันเดือนปีเกิด ไม่ใช้เวลาตกฟาก ไม่ใช้ชื่อนามสกุล ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น ผมใช้สมาธิขั้นสูงในการดูดวง ที่สำคัญก็คุณผู้ชมจะดูดวงกับผมจะต้องไม่ลำบากเรื่องการเงินนะครับ ถ้าลำบากอยู่เอาเงินไปกินข้าว เอาไปทำอะไรก่อนนะครับ